Who แปลว่าผู้ซึ่งนะลูกนะ who อยู่ในประโยคที่ไม่ได้อยู่หน้าประโยคห้ามแปลว่าใคร นะครับ เป็น relative pronoun นะครับ แบบนี้นะครับของหนังสือ Say Hello 5 นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ของชั้นป .5 ไม่เสียเวลาเราเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ วันนี้หัวข้อที่ 2 ของบทที่ 8 Listen and Read นะครับ ฟังแล้วก็อ่านนะครับ เรามาฟังกันเลยครับกับเสียงต้นฉบับนะครับ
CD Script 35 for Students Book. Activity 2. Listen and read. What do trees and plants need? The process of plants making food. Trees and plants need carbon dioxide, sunlight, water. They produce oxygen.
What do trees and plants need?
What do trees and plants need?
Trees and plants need water, sunlight, and carbon dioxide to grow and make food. They let out oxygen, which we breathe in.
Do trees and plants sleep? Yes, at night time they cannot make food.
A person who studies plants is a botanist.
โอเคครับ ฟังเสียงต้นฉบับจบไปแล้ว คุณครูอภินันท์ก็จะแปลให้เลยนะลูกนะ ก็คือ the process นะครับ process แปลว่าขั้นตอนนะครับนะ ขั้นตอนหรือขบวนการนะครับ ของพืชนะครับ of plants ในการผลิตอาหารนะครับ นะนี่คือคำแปลของ ประโยคนี้นะครับ ส่วนนี้คือคำแปลของประโยคนี้นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้และพืช ต้องการนะครับอะไรนะครับ ดูเป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ ต้นไม้และพืชต้องการอะไรนะครับ พืชนะครับขบวนการนะครับ นี่คือ tree นะครับ ต้นไม้ and plants และพืชนะครับ ต้องการสิ่งที่พืชและต้นไม้ต้องการนะครับนะ ตรงนี้นะครับคำแปล อยู่ตรงกลาง นั่นก็คือหนึ่งต้องการ sunlight แสงอาทิตย์ สองต้องการ water ต้องการน้ำ สามต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สี่นะครับ แล้วก็ produce นะครับ produce แปลว่าผลิตนะครับนะ produce ต้นไม้เหล่านั้นก็จะผลิตก๊าซออกซิเจนออกมานะครับ นี่ดอกศรชี้เข้าไปนี่นะครับ หมายถึงว่าต้องการดูดซับเข้าไป พอดูดซับเข้าไปปั๊บก็ปล่อยออกมานะครับ they produce เนี่ยคุณครูยังไม่ได้แปลให้นะครับนะ แปลว่าพวกมันจะผลิตนะครับนะ พวกมันผลิต They พวกมันในที่นี้คือต้นไม้นะครับ ผลิตนะครับ พวกมันผลิต they produce โทษทีครับ produce ผลิตออกมาผลิตอะไรครับ ก็ผลิตออกซิเจนนะครับก๊าซออกซิเจนออกมานะเพื่อนๆสองสามคนนี้ก็เลยพูดว่า what do trees and plants need นะครับ พูดเหมือนเดิมว่าต้นไม้และพืชพันธุ์นั้นต้องการอะไรนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ พูดเป็นประโยคว่า trees and plants need water นะครับ ต้นไม้นะครับหลาย ๆ ต้นและพืชหลาย ๆ ชนิดนะครับ ต้องการน้ำต้องการแสงอาทิตย์ และต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ to เพื่อที่จะ grow นะครับ เพื่อที่จะให้เจริญเติบโตนะครับ เพื่อก๊าซไดออกไซด์ในการเจริญเติบโตนะครับนะ grow ไว้ในการเจริญเติบโต and และนะครับในการ make food ในการผลิตอาหาร They นะครับ พวกมันก็คือพืชแล้วก็ต้นไม้เหล่านั้นนะครับ let out oxygen นะครับ let out oxygen ก็คือจะปล่อยนะครับ let out เนี่ยแปลว่าปล่อยนะครับ ปล่อยก๊าซออกซิเจนนะครับ ออกมานะครับ ปล่อยออกมา let out which ให้แปลว่าซึ่งนะครับ ซึ่ง we พวกเราทั้งหลาย breathe in ก็คือเราหายใจเข้าไปนะครับนะพอต้นไม้ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาเราก็หายใจ breathe in นะครับ breathe แปลว่าหายใจ in ก็คือหายใจเข้า ก็เลยนะครับ นกตัวนี้ถามด้วยมุกตลกขึ้นมานิดหนึ่งว่า do trees and plants sleep นั่นก็แปลว่าต้นไม้และพืชนั้นนอนหลับหรือเปล่านะครับ นอนหลับหรือไม่นะครับ นี่คือคำแปลนี่กระต่ายหรือเปล่านะครับ ก็เลยตอบว่า yes, at night time they cannot make food นะครับ ใช่นะครับมานอนหลับในตอนกลางคืนนะครับ at night เพราะเวลากลางคืนนั้น at night time นะครับ เวลากลางคืนนั้น ต้นไม้นะครับ they ที่นี่คือต้นไม้ไม่สามารถผลิตอาหารได้นะครับ cannot make food เพราะฉะนั้นมันก็ต้องนอนนะครับ เพราะมันไม่ผลิตนะครับ ขี้เกียจอยู่เฉยๆนะครับ นอนดีกว่า ส่วน a person who study plants is a botanist นะครับ a person บุคคล who แปลว่าผู้ซึ่งนะลูกนะ who อยู่ในประโยคที่ไม่ได้อยู่หน้าประโยคห้ามแปลว่าใครนะครับ เป็น relative pronoun นะครับ ผู้ซึ่งนะครับเรียนเกี่ยวกับนะครับ study เรียนเกี่ยวกับ plants พืชพันธุ์ต่างๆ เขาเรียกว่า botanist แปลว่านักพฤกษศาสตร์นะครับ โอเค ก็เป็นอันว่าจบหน้าที่ 78 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.